อ่ะโอเคเรามาอยู่ part 2กันในเมืองนี้นะครับผม เราจะเป็นทำเป็นเมืองเมืองนั่นแหละ เมืองหนึ่งมี4 part อะไรอย่างงี้ พร้อมป่ะพร้อมป่ะ Come on Come on ชอชอชอ ขึ้นมาทำไม Let's go Let's go Sorry ซอมบี้เป็นไรรู้ครับโดนเหยียบหัวแล้วตายแต่ยิงไม่ค่อยจะตายซ่า เชียเชียเชีย fucking อุ้ย เฮ้ย Boomer มาว่ะ ไปไหนวะลืมอ๋อขึ้นไปบน Let's go ฮ่าฮ่าเกือบแล้วมึงหลบทัน จำได้ว่าตรงนี้มีปืนอยู่นะ ออกไหนวะ Let's go เลย ตรงนี้น่าจะมีปืนอยู่นี่ไงปืน อ้าวปืนกูไปไหนหมดเนี่ยโอ้เชิด ทางนี้นะครับจำไว้นะครับเจอกล่องปืน มาทางไฟครับจะมีทางลัด Come on come on โอ้ยใครโดนเฮียอะไรเงี้ย เย้ปืนเย้ได้แล้วปืนใหม่ยาฮ่าฮ่า fucking will me ไอ้ติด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 ตบแม่งตาย <laughs> เอาเชียละ ตอนนี้นะครับได้ยินเสียงร้องไห้ ถ้าจะเป็น โจทย์เก่าเรานั่นเอง เดี๋ยวต้องตามดูว่าไหนอยู่ไหน เหมือนมันจะอยู่เลย โอ้โหอยู่บนหัวเลย วิชวิชหนีดิหนีดิเหี้ย หนีดิสัตว์จะมาอยู่กับมันเดี๋ยวตายแหม normal นะมึง Happy birthday to you เย้แค่ โอ้ย ไอ้เชี่ยสโมเกอร์ช่วยด้วยไอ้สัสเอา โอ้โหอย่าบอกแล้วไม่วิดอีกอะ ไม่ไหวนะ โอ้โหเสียงร้องไห้นี่ชัดแจ๋วเลยมึงเอ้ย ไอตัวเมื่อกี้แน่นอนเลย เราจะเอาไฟเผาวิทนะครับ เนี่ย มาดิสัตว์ ฮ่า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  Fucking where's me Come on ดิ มาดิสัตว์ <laughs> เมื่อกี้จะตบกูเหรอ Come on Yeah มีปืนไม่เปลี่ยนดีกว่า ขี้เกียจ โอ้ยเชี่ย โอ้ตกใจพี่น้องชาวไทย โอ้ผีบานเลยมึงเอ้ย โอ้โหแทงมาตอนไหนวะโอ้ยแทงแทง แทงก็จะไหนเอาเฮือล่วงล้มแล้วกู กูจะตายตรงนี้แหละ Help me help me แทงมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย อะไรปุ้งปังปุ้งปัง โอ้ยเจอมึงพอดีเลยว่ะ มาดิซ่า เฮ้ยปลานี่ทิ้ง อุ้ยเจ็บเจ็บ บิด Boomer Boomer โอ้พาร์ทนี้รู้สึกจะนานนะเนี่ย โอ้ย เชียร์นะมึง ติดบั๊กกับสัตว์ เฮ้ยระวังรถระวังรถ โอ้ยเชี่ย มาตอนไหนเนี่ย Let's go กูวิ่งเข้าห้องแล้วเว้ย เฮ้ยปกติมันจะวางวิทย์ไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ มามามาเข้ามาเข้ามามา Come on เข้ามาดิ <laughs> โอเคครับจบ part ที่2แต่เพียงเท่านี้นะครับผม